สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมใช่ครับผมตอนนี้นะครับพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ
Workout Fun for All ครับผม
เพาะกายทุกวัยสดใสทุกวันค่ะ
และเนี่ยวันนี้พบกับ 3 ช่วงพิเศษของเรานะฮะคือช่วงแรกพบกับผมในช่วงของการออกกำลังกายเรื่องของ weight training ครับผม
ค่ะ ช่วงที่2พบกับเชอรี่นะคะ ในการฝึกโยคะง่ายๆ สบายๆ ได้ที่บ้านและที่ทำงานค่ะ
ส่วนช่วงสุดท้ายครับคุณเจอรี่มีอะไรไหมครับ
ช่วงสุดท้ายนะคะ
พิเศษ
จะเป็นช่วงเกี่ยวกับอาหารสุขภาพค่ะ
อาหารสุขภาพนี่มีประเภทไหนฮะ
สุขภาพแท้ๆเลยค่ะ ต้องติดตามชมให้ได้ค่ะ ค่ะอ๋อและที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ
โอเคครับผม ครับผม ครับผม
สเตจสปอร์ตคลับครบวงจร เอ๊ะอยู่ที่ไหนเอ่ย
เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับถนนประดิษฐ์มนูธรรมครับผม
ค่ะ งั้นไปพบกับเราในช่วงต่อไปเลยนะคะ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับ เราจะมา แนะนำการออกกำลังกายนะครับที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึงโดย weight training นะฮะ ก็จะใช้ ดัมเบลนะครับมีอุปกรณ์เข้ามากล้ามเนื้อหน้าอก นะครับเป็นหน้าอก ส่วนล่างนะครับแล้วก็หน้าอกส่วนบนที่เขาเรียกว่าท่าที่ผู้ชายชอบเล่นกันมากอย่างเดียวทุกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะเล่นกัน 2-3 ครั้งบางคนนึงนะฮะ ก็คือท่า bench press แล้วก็ incline press นะครับเป็นท่า main หลักสำหรับผู้ชายที่ อยากมีหน้าอกที่หนากว้างนะฮะ ดูใส่เสื้อผ้าแล้วก็จะดูให้บุคลิกดีขึ้นนะครับ พอใส่เสื้อแต่รู้สึกว่าอกตัวเองเนี่ยนูนแน่นเต็มพร้อมกับถ้ามีซิกแพคหล่อๆแล้วเนี่ย ทำอะไรก็มั่นใจครับเดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตดูแล้วกันว่าท่าแรกนะฮะจะทำยังไง เริ่มต้นนะครับผมท่า bench press เลือกดัมเบลน้ำหนักที่เหมาะสมนะครับที่ตัวเองสามารถยกได้ 12-15 ครั้งนะครับ ในความเพื่อความปลอดภัยนะครับเวลาที่จะเริ่มต้นการยกควรวางดัมเบลไว้ที่หัวเข่านะครับการ take ดัมเบลโดยการยกเข่านะครับ ส่งแรงเพื่อจะให้ดัมเบลเนี่ยลอยตัวขึ้นมานะครับให้เราใช้แรงน้อยที่สุด แล้วนอนลงไป นะครับ เท้าสองข้างนะครับเหยียบพื้นให้แน่นนะครับ สะโพกเนี่ยให้ชิดเบาะหลังแอ่นเล็กน้อยนะครับ ไหล่สองข้างให้ติดเบาะ ศอกนะครับลดศอกลงจากหัวไหล่นิดนึงยืดอกหายใจเข้าลดดัมเบลลง ดันขึ้น หายใจออกนะครับ เหยียดแขนไม่สุดนะครับไม่ล็อกศอกให้บีบหน้าอกเอาให้ความรู้สึกเรากำลังเกร็งหน้าอก ลองดูนะครับหนึ่ง เวลาจะเก็บดัมเบลนะครับ หมุนดัมเบลให้เป็นแนวตั้งแล้วก็ยกเข่าขึ้นมารับ พร้อมกับ take ตัวดีดขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยที่จะได้ไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่เราจะพักดัมเบลนะครับผม ครับผมแล้วต่อไปเป็นท่าที่2นะครับ มันเป็นท่าการฝึก incline press นะฮะคือหน้าอกช่วงบนนะครับ เอามาลองดูกันครับ วันนี้เบาะเราจะปรับขึ้นมาที่ 45 องศานะครับแล้วก็ปรับเบาะตัวรองก้น เฉียงขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ ทุกอย่างเหมือนเดิมการส่งดัมเบลขึ้นมา เปลี่ยนเพียงองศาของการเบาะองศาเบาะนะครับจากพื้นราบ มาเป็น 45 องศา เชิดอกรับนะครับ หายใจเข้า นะฮะก็ลองฝึกดูนะครับน้ำหนักที่เราเหมาะสมกับตัวเองที่ยกไหวนะฮะโดยที่ฟอร์มการฝึกไม่ผิดนะครับ ก็เซตละ 12-15 ครั้งนะครับเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้ออกบนเนี่ยเติมเต็ม นะครับให้ balance กับอกล่าง ครับผม วันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะฮะแล้วก็ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ครับและรอบชิงชนะเลิศครับถือว่าสำคัญครับในรอบนี้ครับนักกีฬาต้องโพส กล้ามเนื้อให้สวยงามและชัดเจนที่สุดครับ
ขวาหัน
เรียกได้ว่าพลิกล็อกกันมาหลายคนแล้วครับในรอบนี้ครับ ประมาทไม่ได้ครับผม นี่ครับนักกีฬาจะแสดงกล้ามเนื้อด้านข้างครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้อท้องและกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับ
ขวาหัน
นักกีฬาหันหลังครับ นักกีฬาจะโพสกล้ามเนื้อหลังครับ ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อหลังทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อไหล่หลัง หลังแขนกล้ามเนื้อหลังทั้งหมดเลยครับ
ขวาหัน
ต่อมาครับด้าน ขวาด้านข้างของนักกีฬานะครับ ไม่ว่าจะเป็น กล้ามเนื้อหน้าอกกล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อท้องด้านข้าง รวมไปถึงกล้ามเนื้อท้องด้านหน้าเช่นเดียวกันครับ
ขวาหันครับ
รอบนี้สำคัญครับ นักกีฬายืนตรงส้นเท้าชิดครับ เป็นการโชว์สัดส่วนความสมส่วนของร่างกาย
ครับนี่คือรอบชิงชนะเลิศ Men Sport Physique รุ่นความสูงไม่เกิน
ครับ
175 เซนติเมตรครับ อย่าให้น้อยหน้ารุ่นเล็กเขานะครับ The Showdown
และนี่ครับ รอบสำคัญครับ ที่ทุกคนรอคอยครับ The Showdown ครับ ในรอบนี้ครับนักกีฬาจะเข้ามาประชันกล้ามเนื้อกันนะครับ เรียกได้ว่าใครสูสีใครจะเดินเข้าหากันเลยทีเดียวครับ นักกีฬาก็สามารถที่จะโพสโชว์กล้ามเนื้อแสดงจุดเด่นในร่างกายของตนเอง ออกมาให้เด่นที่สุดครับ
ครับกลับมายืนที่ตำแหน่งเดิมครับเพลงมันๆก็เลยไปสนุกเลย นะครับก็ผ่อนคลายนะครับเวลาโชว์ดาวครับนักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการผู้ตัดสินนะครับและแขกผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทุกท่านด้วยนะครับขวาหันครับเดินลงเวทีเดี๋ยวรอผลการตัดสินจากคณะกรรมการนะครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ได้แก่หมายเลข 142 ค่ะณทีพัฒน์เปี่ยมคุณโอดม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่หมายเลข 132 ค่ะพีรวัตรวิเชียรรักษ์ ค่ะและผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่หมายเลข 139 ค่ะ ปรากาสิทธิ์เครือบุตร และรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่หมายเลข 134 เจษฎาอรุณวิจิตร
ครับและเราก็ได้ทราบผลการแข่งขันของรุ่น sport physique ชายความสูงเกิน 175 เซนติเมตรเป็นที่เรียบร้อยครับ อันดับที่ 5 ครับ ในรุ่นนี้ครับเป็นของหมายเลข 138 ทวีศักดิ์ทองดีจากไทยแลนด์ อันดับที่ 4 เป็นของหมายเลข 142 ณทีพัฒน์เปี่ยมคุณโอดมจากไทยแลนด์ อันดับที่ 3 เป็นของหมายเลข 132 พีรวัตรวิเชียรลักษณ์จากไทยแลนด์ อันดับที่ 2 เป็นของหมายเลข 139 ประกาศิษย์เครือบุตรจากไทยแลนด์ และอันดับที่ 1 เป็นของหมายเลข 134 เจษดา อดุลวิจิตรจากไทยแลนด์ นักกีฬาทั้ง 5 ท่านก็จะได้รับถ้วยรางวัล อันดับที่ 1 อันดับที่ 2 อันดับที่ 3 อันดับที่ 4 และอันดับที่ 5 พร้อมทั้งเงินรางวัลสนับสนุนการฝึกซ้อมจากสมาคมและเพาะกายฟิตเนสแห่งประเทศไทย ก็ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทั้ง 5 ท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่ในช่วงที่ 2 อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเชอรี่จะมาแนะนำการฝึกโยคะนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการควบคุมลมหายใจ กับการฝึกโยคะค่ะ ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าลมหายใจเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งแรกของมนุษย์ และเป็นสิ่งสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงควรให้ความสำคัญกับการฝึกลมหายใจ ทั้งฝึกที่เราสามารถฝึกได้ในชีวิตประจำวันในการใช้ทำกิจกรรมต่างๆ คือการหายใจแบบปกติ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกยาวๆ หรือจะเป็นการฝึกหายใจแบบโยคะ ที่หายใจเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมา พร้อมกับท่าอาสนะนะคะ จะส่งผลให้เราฝึกโยคะนะคะ ได้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ วันนี้เดี๋ยวเชอรี่นะคะ จะมาสาธิตนะคะ และชวนเพื่อนๆฝึกโยคะ พร้อมกับการใช้ลมหายใจในการฝึกไปพร้อมๆกันค่ะ ท่าแรกนะคะเป็นท่าผีเสื้อค่ะ ใช้สองเท้าประกบกันนะคะฝ่ามือนะคะสอดใต้ฝ่าเท้า เวลาฝึกปกติถ้าเราไม่ใช้ลมหายใจควบคู่เราก็จะลงได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเราลองใช้นะคะการหายใจนะคะหายใจเข้าให้ลึกยืดอกนะคะ หายใจออกให้ยาวค่อยๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะค่อยๆยืดค่อยๆยืดค่อยๆยืดนะคะจากนั้นให้เราหายใจเข้าเติมลมอีกหนึ่งครั้งหายใจออกค่อยๆก้มตัวลง เมื่อเราหายใจอย่างผ่อนคลายช้าลึกยาวนะคะจะทำให้เรานะคะสามารถนำศีรษะมาแตะที่นิ้วเท้าได้และรู้สึกผ่อนคลายไปทั้งร่างกาย การหายใจเข้าจะทำให้เรารู้สึกตื่นตัว และเมื่อเราหายใจออกเราจะรู้สึกผ่อนคลาย ค้างไว้5ลมหายใจผ่อนคอบ่าไหล่สบายๆ พอเชอรี่เริ่มหายใจนะคะเชอรี่จะสามารถวางศอกได้อย่างสบายและโค้งโก่งหลังได้เลยนะคะ5 4 3 2 1จากนั้นให้เราหายใจเข้าค่อยๆเงยตัวนะคะเงยหน้ากลับมานะคะ อกเปิดไหล่เปิดนะคะหน้า เชิดตามองตรงตามปกติ ท่าที่2นะคะ ชานุศีรษะนะคะให้เรายืดขาด้านขวานะคะ นำเท้าซ้ายถีบต้นขาขวาพยายามนะคะคว่ำสะโพกนะคะยืดกระดูกสันหลังให้ตรงตัวตรงหายใจเข้า ถ้าเราหายใจออกแบบปกติทั่วไปเราจะรู้สึกว่ามันจะติดอยู่ประมาณนี้ แต่ในกรณีนะคะถ้าเราลองโฟกัสลมหายใจนะคะหายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืด หายใจออกเหมือนที่ลี่เคยบอกเลยค่ะผ่อนคลายยืดหลังยาวๆลงไปมือเราจะสามารถจับขอบเท้าได้อย่างสบายหายใจเข้ายืดอีกหนึ่งครั้งหายใจออกค่อยๆผ่อนคลายก้มศีรษะลง ค้าง5ลมหายใจ 5 4 3 2 1หายใจเข้าค่อยๆเงยหน้าขึ้นมานะคะยกลำตัวขึ้นมาหายใจเข้าและหายใจออกค่อยๆวางแขนลงนะคะสลับนะคะ ยืดเท้าด้านซ้ายไปนะคะกระดกเท้าเข้าหาตัวนำขาขวามาถีบต้นขาด้านซ้ายเช่นเดิมอย่าลืมหายใจ หายใจเข้าวาดแขน หายใจออกค่อยๆยืดหลังยืดอกยาวๆผ่อนคลายมือจับขอบเท้ายืดหลังหายใจเข้าเติมลมหายใจออกค่อยๆนะคะวางคางวางศีรษะลงไปที่พื้นอย่างผ่อนคลาย5 4 3 2 1ค่อยๆนะคะหายใจเข้าเงยหน้านะคะยกลำตัวขึ้นมา หายใจออกค่อยๆวางมือข้างลำตัวค่ะ ท่าต่อไปนะคะให้เรานะคะ ค่อยๆตั้งเท้าดึงสะโพกกลับมาเดินมือกลับมายาวๆนะคะ หายใจเข้ายืดอกนะคะ จะอยู่ในท่าของท่าเตรียมพร้อมท่าทาดาสนะนะคะ ท่าภูเขา จากนั้นนะคะใช้เท้าซ้ายนะคะ ถีบต้นขาขวา พยายามเปิดสะโพกนะคะ ลองดูใช้ลมหายใจนะคะหายใจเข้า และหายใจออกค่อยๆยืดแขนขึ้นแขนแนบไปหู5 4 3 2 1ค่อยๆนะคะวาดแขนลงช้าๆนะคะ ลดขาลง อีกข้างนะคะ ลองใช้ลมหายใจนะคะช่วยพา ไปสู่ท่าอาสนะที่ถูกต้องนะคะหายใจเข้านะคะค่อยๆยกเท้าขวาถีบต้นขาซ้าย หายใจเข้าและหายใจออกวาดแขนขึ้นยืด5 4 3 2 1ค่อยๆวาดแขนลงช้าๆมือแตะเอวลดขาลงช้าๆนะคะ ค่ะและอีกท่าหนึ่งที่ลี่อยากจะแนะนำนะคะเป็นท่านักรบค่ะเตรียมนะคะอยู่ในท่า แคลตตั้งนิ้วเท้าดึงสะโพกหายใจเข้าหายใจออกตามองกลางระหว่างมือก้าวเท้าขวามาตรงกลางบิดเท้าซ้าย90วาดแขนขึ้นมาสู่ในท่านักรบ2ค่ะ ตอนนี้เราจะใช้ลมหายใจเขม่าท้องนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกผ่อนคลายคอบ่าไหล่5เราจะอยู่อย่างสบายเลยค่ะถ้าเราฝึกลมหายใจไปพร้อมกับท่านะ4 3 2 1จากนั้นนะคะยืดเข่าขวาปิดขวาเปิดซ้ายหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆหย่อนสะโพกลงต่ำๆนะคะให้เรารู้สึกนะคะสะโพกเปิด หายใจเข้าให้ลึกหายใจออกยาวๆข้างบนสบายๆข้างล่างเราจะรู้สึกแน่นนะคะ ที่ต้นขา รู้สึกถึงความมั่นคง 4 3 2 1 ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะลี่ก็จะมาแนะนำนะคะท่าง่ายๆนะคะ สามารถฝึกตามกันได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ mindset ของเราค่ะ โยคะฝึกได้ง่าย ไม่ว่าจะฝึกที่ไหนที่บ้านหรือที่ทำงาน เพียงเราแบ่งเวลาเล็กน้อยนะคะ แล้วยังไงนะคะ พบกันในช่วงต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ห้องอาหารศาลาไทย ตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหง ซอยรามคำแหง 83/3 ภายในโรงแรมอเล็กซานเดอร์ บริเวณล็อบบี้ ตรงข้ามโรงพยาบาลรามคำแหง ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณรีดไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับจันอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูอาหารเพื่อสุขภาพจากร้านศาลาโรงแรมอเล็กซานเดอร์รามคำแหงนะคะ เราเสนอเมนูเป็นกุ้งผัดขิงนะคะ เสิร์ฟคู่กับบรอกโคลีผัดเห็ดหอมนะคะ แล้วก็เสิร์ฟกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เรานำกุ้งนะคะ ไปลวกให้พอสะดุ้งนะคะ จากนั้นนำกุ้งขึ้นมาพักไว้ในน้ำเย็นค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำกุ้งผัดขิงนะคะ โดยตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกนิดหน่อยค่ะ
ขิง ขิง
น้ำขิงอยู่ไหนนะพี่
ก็ตามด้วยขิง
จากนั้นนะคะก็ใส่ขิงสดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหูหนูนะคะ ค่ะ ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ
ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยครับตามด้วยน้ำมันหอยครับ
จากนั้นก็เป็นน้ำมันหอยค่ะ
พริกไทยป่นนิดหน่อยครับ ตามด้วยน้ำตาล 1 ช้อน ชา
ผัดให้ขิงหอมนะคะ
จากนั้นเราก็นำกุ้งลงไปนะครับ
ใส่กุ้งลงไปได้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าขิงเนี่ยนะคะ มีคุณประโยชน์มากมายนะคะ ไม่ว่าจะแก้อาการหวัดนะคะ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ ชะลอแก่ได้ด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็เป็นพริกชี้ฟ้าสีแดงค่ะ เมื่อผัดจนสุกให้เข้ากันดีนะคะ ก็นำใส่จานได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการผัดบรอกโคลีเห็ดหอมค่ะ ค่ะนำกระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็นำบรอกโคลีแล้วก็เห็ดหอมลงไปผัดได้เลยค่ะ เราเติมแครอทไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ
ตามด้วยเกลือนิดหน่อยครับ
ปรุงรสด้วยเกลือเพียงเล็กน้อยค่ะ ผักบรอกโคลีนี่มีวิตามินมากมายเลยนะคะ แถมเห็ดหอมเนี่ยก็มีคุณประโยชน์มากมายค่ะ
ต้องใส่ ที่บรอกโคลีกันที่บรอกโคลีตลอด
เมื่อสุกก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ เมนูนี้เรียกได้ว่าทั้งอร่อยแล้วก็สีสัน อีกทั้งวิตามินยังครบถ้วนอีกด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูกุ้งผัดขิงแล้วก็บรอกโคลีเห็ดหอมค่ะ ค่ะสำหรับต่อไปนะคะ เราจะมีเมนูเพื่อสุขภาพอะไรมาแนะนำอีกโปรดติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ